ที่จังหวัดเลยครับมีเจ้าของหมาพันธุ์เล็กเป็นพันธุ์ชิวาว่าเนี่ยเอาหมาเนี่ยไปอาบน้ำตัดขน แต่ว่าตอนที่ไปรับกลับคืนเนี่ยโอ้โหสภาพหมาครับ ปากเบี้ยวกรามหักฟันแตก2ซี่ต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนแต่ทางร้านไม่รับผิดชอบท้าให้แจ้งตำรวจ เรื่องราวนี้เธอก็เลยไปร้องนะครับกับทางมูลนิธิ Watchdog Thailand นะครับ โดยเจ้าของหมาเนี่ยชื่อคุณพนิ พาแสงขานะอายุ 34 ปี บอกว่าได้เอาหมาพันธุ์ชิวาว่าไปอาบน้ำ อยู่ที่บริเวณถนนแก้วตำบลกุดป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย ภายหลังเนี่ยมาทราบทีหลังว่าหมาเนี่ยโดนทำร้ายจนเจ็บสาหัสนะครับ คุณพันนิพาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้ 16 มกราคม ได้ ให้น้องชายเนี่ยพาหมาชื่อว่าเจ้าฮารุไปอาบน้ำที่ร้านดังกล่าว จากนั้นทางร้านเนี่ยโทรมาบอกว่าให้มารับน้องเพราะน้องดุเมื่อไปรับน้องปรากฏสภาพหมาคือปากเบี้ยวมีเลือดไหล โดยทางร้านแจ้งบอกว่าน้องหมาเนี่ยไปกัดเขา จึงบอกให้ทางร้านเนี่ยรับผิดชอบได้ไหมแต่ทางร้านบอกว่าทางร้านไม่รับผิดชอบให้ไปแจ้งความ แล้วก็บอกว่าทางร้านเนี่ยไม่รับหมาดุ ต่อมาได้พาหมาเนี่ยไปหาหมอหมอบอกว่ากรามของน้องก็คือน้องชิวาว่าฮารุตัวนี้เนี่ยหักทั้งกรามซ้ายกรามขวาฟันแตกต้องถอนฟัน2ซี่แล้วก็มีฟันโยกอีกหลายซี่นะครับ โดยเจ้าฮารุเนี่ยเป็นหมาน้ำหนักตัวเนี่ย2 กิโลกรัมบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเข้ากันได้กับทุกคนไม่กัดเด็ก นี่นะฮะแม้กระทั่งคนแปลกหน้าเนี่ยก็ยังไม่กัดเลย ก็ไม่เข้าใจว่า จะถูกกล่าวหาว่าเป็นหมาดุได้ยังไงนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
เมื่อวานน่ะค่ะให้น้องชายพาน้องหมาไปอาบน้ำอะค่ะ
ครับ ครับ
ที่ ร้านอาบน้ำแถวแถวในเมืองอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือประมาณ1ชั่วโมงร้านโทรมาแจ้งว่าให้มารับน้องบอกว่าน้องดุ
ครับ
แต่พอน้องไปรับมาก็คือ
อา
น้องหมาปากเบี้ยวแล้วก็มีเลือดไหลค่ะ
ครับ
ก็เบื้องต้นก็โทรไปหาทางเจ้าของร้านน่ะค่ะแจ้งว่าทำไมน้องเป็นแบบนี้เขาแจ้งมาแค่ว่า
ครับ
น้องหมาเราอะไปกัดเขา
ครับ
เขาแจ้งมาแค่เนี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยบอกว่างั้นก็ช่วย รับผิดชอบตรงนี้ได้ไหมเขาบอกว่า เขา ให้หนูไปแจ้งความเลยอะค่ะเขาไม่รับผิดชอบทางร้านไม่รับผิดชอบเพราะว่าทางร้านแจ้งไว้แล้วว่าไม่รับหมาดุ
ครับ
ปากเบี้ยวแล้วก็มีเลือดไหล
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังสัตวแพทย์ที่รักษาหมาตัวนี้นะครับโรงพยาบาลสัตว์เมืองเลยนะบอกว่าเนี่ยโดยปกติถ้าหมาไม่โดนกระแทกเนี่ยกรามมันไม่หักหรอก นอกจากหมาเนี่ยโดนรถชนเอยตกโต๊ะเอยหรือว่ามีแบบอาการกระแทกอย่างรุนแรงเนี่ยกรามถึงจะหัก ส่วนอาการของฮารุตอนนี้ก็ถือว่าเนี่ยอาการ ดีขึ้น หมอเนี่ยบอกว่าเนี่ยอยู่ระหว่างการรักษาอยู่นะครับก็ใช้วิธีการดามกรามเท่าที่จะทำได้นะครับเดี๋ยวลองฟังหมอหน่อยฮะ
ไม่โดนกระแทกรุนแรงหรืออะไรกรามจะหักไม่ได้
อา
เหมือนต่อย
อา
เนาะถึงจะหัก
ครับ
คือเขาหักแบบ มันหักสมบูรณ์อะฉีกลงมาอย่างนี้เลยอะ
ฉีก เป็นกรามล่างใช่ไหมครับ
กับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ครับ
นอกจากเขาจะแบบ กัดแล้วก็สะบัดหรือว่าเบี่ยง
เบี่ยงที่รุนแรงมากเกินไป
แล้วก็ไปกระแทกแบบเนี้ยลูก
อืม
อาจจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจป้าไม่รู้
อา
แต่ว่าโดยรวมนะเมื่อวานเลือดไหลไม่หยุด
เลือดไหลไม่หยุด
คุณหมอก็เลยพยายามห้ามเลือดแล้วก็ดามกรามให้เข้าที่เท่าที่เขาจะทำได้
ครับ ครับ
โดยเหตุฉุกเฉิน
ครับอืมครับ
นะลูกนะ แต่ถ้าจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอีกก็แล้วแต่เจ้าของ
อะฮะ แล้วคราวนี้
นี่นะครับคุณผู้ชมครับคือคุณหมอก็บอกว่าเนี่ยเมื่อวานนี้นะเลือดไหลไม่หยุดเลยหมอก็ห้ามเลือดไปแล้วแล้วก็กรามซ้าย แล้วก็กรามขวานะหักแล้วก็ฉีกด้วยนะครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่ร้านตัดขนหมาอาบน้ำหมานะร้านที่ถูกกล่าวหานะว่าอาจจะทำร้ายหมาจนเจ็บหรือเปล่าเนี่ยนะปรากฏวันนี้ร้านปิดคุณผู้ชมฮะ เมื่อติดต่อไปยังเจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับบอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูล เรื่องนี้ให้ตำรวจดำเนินการไปแล้ว มันจบไปแล้วว่าแบบนี้ ไม่รู้ว่าจบจริงหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกไม่จบหรอกแหมหมาเขาเจ็บขนาดนี้